ไม่ทันละ
เอียงมั้ยไม่รู้เนาะพี่ว่าเอียงอยู่ว่า
ได้เลยเหรอ
ขออภัยแทนทีมงานด้วยนะครับ
โอ้โห
เป็นลิเกได้ยินไหม
ลืมใส่แว่น
ถ้าหนูอยู่ตรงเนี้ยคือหน้าจูออนมาก
เบา
เกียว
อันนี้คืออะไรยังพี่
อะไรนะ
สวัสดีคนที่ยังไม่เข้ามาดูด้วยนะครับ ที่กำลังจะเข้ามายังพูดไม่จบ
ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ
คนละข้อคนละคีย์
โอเค
มาสวัสดีดีกว่ามาเป็นทางกงทางการก่อน
แชร์ยังอ่ะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเออวะ บอกแต่คนอื่นทำไมตัวเองไม่แชร์ หืม
<laughs>
วันนั้นฉันพลั้งพูดไป
พูดไป เพราะใจร้อน กำลังเห่อเพลงเนี้ย เธอเธอ
แชร์ไงวะเนี่ยทำไงวะ นี่เหรอ
เขียนโพสต์ดิ
เขียนแค่นี้นะ
สวัสดีครับ
ออกมาคุยกันครับ สวัสดีนะคะ
แล้วโพสไงวะ
ก็โพสต์เลย
โพสยังไง
โพสต์เลย
โพสยังไง
โพสต์ลงไปยังเมื่อก่อนน่ะ
ยังเนี่ยเขียนแล้วเนี่ยแล้วไงต่อ
กดคำว่าเขียนโพสต์ก่อน
เขียนโพส
อืมเขียนใหม่
นี่เหรอ
อืมใช่ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ
สวัสดี พี่น้อง โอ้ยละน้อ
ทำไมหน้าพี่ขาวอยู่คนเดียวอะพี่อยู่ตรงกลาง
ง มาเบิ่งกันเด้อลูกหล
ตรงกลาง
ไม่มี
า
อ๋อ
มาเด้อ
สวัสดีนะคะ
เออ
มันไม่ชัดเลยเข้าไปดิชัดปะดูชัดปะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจ ร้อนที่บอกลาวันนั้น รู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่ ฉันยังรักใครนอกจากเธอ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะมาคุยกันนะคะ
สวัสดีครับ
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ
ประมาณกี่นาที
สวัสดี เอส เอ็ม เอฟ นี่สับใหม่สับใหม่
สวัสดีพี่นินะคะ สวัสดีน้องนุ่น
สวัสดีนี้ด้วยนะครับน้องนุ่นด้วยนะครับ
สวัสดีพี่ดารารัตน์นะคะสวัสดีแม่สำเภาค่ะ
พี่ดารารัตน์นะครับ พี่ดาราดารารัตน์นี่ติดตามมานานนะ เพราะว่ายังโอมาไปทำเพลง
นานแล้ว
บ้าคุณดารารัตน์
อันนั้นมันทารารัตน์ปะ
อ๋อ โอเคผิดคนนะดิ
วันนี้เข้ามาคุยกับพวกเราได้นะคะ รอให้ถึงหนึ่งร้อยคนก่อนเนาะ
เนาะ
หนูหน้าขาวมาก ไฟมันลง ไฟมันลง พี่ไอซ์
สวัสดีพี่ไอซ์ด้วยนะครับ
ไปลง
อ่าวันนี้จุดประสงค์เนี่ย
ดูไฟมันลงมากเลยอะ
อยากจะถามแม่ๆทุกคนว่า
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
อ้าว เบอร์ไปเลย
สวัสดีค่ะพี่จุ๋
คุณแม่ท่านไหนซื้อบัตรแล้วคอมเมนต์มาหน่อยครับผม
ม สวัสดีพี่กี
ซื้อกันหรือยังเอ่ย วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดนะครับเวลาสี่โมงเราจะได้ดูลิเกไลฟ์สดยุ้งข้าวพร้อมกันนะครับ
อะไร นะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่เล็กด้วยนะคะ
นี่ไม่เล็กไม่ใหญ่แม่แม่กงแม่อุ่มนะครับเมืองคลง แม่จิ๊บเมืองราช
อืม
เฮ้ย
แม่ปานเมืองโอ่ง
อืมเมืองโอ่ง
ยังไม่ครบหนึ่งร้อยเลย
เมืองโอ่งก็เป็นเมืองราชบุรีบางคนสงสัย
สักเพลงสักเพลงได้ไหม
เพลงอะไร
น้องฟอร์มเล่นได้ไหม
เพลงอะไร
ฟอร์มจะร้องเก่งอะ
ไม่เอาเพลงนี้จะเพลงอื่นดิ
แต่ว่าแม่แม่น่าจะทำงาน
ไอ
รัก
รักกันนาน
นี้
เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ
เหมือนจะมีเวท ตัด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 
ไม่ใช่
ไปหาเจอแตกเข้าเยี่ยม
แค่เธอสักใจ
<coughs> ลงขนาดนี้
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กที่หนูก็เอาร้องเพลงนะ
เราจะร้องขนาดนี้ต้องเล่นเองแล้วล่ะ <coughs> ก็ฉันมันคนม
ติดตามผลงานค่ะขอบคุณนะคีรับขอบคุณด้วยนะครับ
แผล
ฮะ
สารภาพ
ก็เจอได้แท้เราคอยดูแล
<laughs> อยู่ก่อน อ๋อมาคุยกับแม่แม่ดีกว่า
มีใส่ใจ เออเออ
เราต้อง
สวัสดีพี่
อ่าครบร้อยเนี่ยครบร้อยคนแล้วน้องหมิวจะพูดอะไรเอ้ยพี่หมิวจะพูดอะไร
สวัสดีพี่ผู้ชายกลางด้วยนะครับมือทำเป็ดเพชรเอ้ยมือคีย์บอร์ดเพชรแต่เพชรสวัสดี
อ่าสวัสดีนะ
พี่เซตพี่เซต
ด้วย
ครับ
เหรอพี่เม่น
พี่เสครับ ไม่ไม่ไม่ใช่พี่เมน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ปัตตานีรอติดตามเลย แม่ราชนีพร
เอฟซีปัตตานีรอติดตามนะคะอ๋อเป็นคนปัตตานีไปแล้วนะครับแสดงว่าไปทำงานที่นู่น
หน้าหนูขาวมาก ไฟมันตกนะคะทุกคน หนูไม่ใช่ผีจูออนนะ ไฟมันตก
เอฟ ซี จากภาคเหนือติดตามมานานแล้วครับชอบมากครับขอบคุณนะครับผม
พี่หมิวร้องเพลงนั่งซ้อมเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
ห่วง
เฮ้ยดีนะเมื่อวานดีมา
นะ
ดีที่พี่ไปอ่ะ อะไรอ๋อ
อะไร
เออให้มิวร้องก่อนดิ
เอาแค่นี้พอนะคะ
อ๋อโอเค
ไปปั่นวิวให้หน่อยนะคะใน YouTube
อื ม
สวัสดีคุณแม่เนตรนภาด้วย
แม่เนนภาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าเนตรป้าเนตรนภาสวัสดีนะคะ
ไม่รู้สุขภาพสุขภาพดีขึ้นหรือยังเนาะ
อ๋อ ครับผมรักษาสุขภาพ
ดีกันเรื่อยๆนะครับ
มา
ด้วย
เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ
ไม่รู้เรื่องกัน
สวัสดีนะคะวันนี้นะคะเราก็ จะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกท่านนะคะ
โอ้ยเอาแล้วมีสิ่งดีๆนี้เราพวกเราต้องแนะนำอยู่แล้ว
เกมพูด
เราจะมาแนะนำแต่สิ่งที่ดีๆให้กับแม่ๆเท่านั้น แล้ววันนี้สิ่งที่ดีๆคืออะไรครับ
สิ่งที่ดีก็คือสิ่งดีๆค่ะ
อ่าเป็นสิ่งดีๆนะครับเพราะว่าเราจะให้แต่สิ่งดีๆเพราะสิ่งดีๆที่เราอยากจะให้เนี่ยมันเป็นสิ่งดีๆสำหรับแม่ๆแล้วแม่ๆต้องการสิ่งดีๆแน่นอนที่พวกเราอยากให้ดีๆกับแม่ๆไป
ครับผมต้องบอกว่า <coughs> ต้องบอกว่า <coughs> ต้องบอกว่าคือแฟนคลับหรือว่าแม่ๆทุกคนนะครับขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ยุ้งข้าวเรคคอร์ดทุกท่านด้วยวันนี้พวกเราที่เรามาเจตจำนงเจตนาแล้ว
โอ้ยเจตนงเจตนานะ
เจตจำนง
ที่ทุกคนก็
ครับ
เจตนง
คงทราบกันดีนะครับตอนนี้ยุ้งข้าวทำลิเกออนไลน์นะครับ
ใช่ ครับผม
ก็คือ ไม่ใช่ว่ามาขายแต่แค่บอกว่ามาบอกต่อให้ทุกคนบอกต่อบอกคนละแชร์ถ้าพูดมาขายก็มันก็ดูง่ายๆอยู่อะ
บอกต่อ ลิเกหล่อบอกต่อด้วยอ่า
อ่าต้องบอกว่าลิเกครั้งนี้ เราก็รู้แล้วว่าใครแสดงบ้างพี่จ่อยพี่ป๋อมไทยมาศน้องหมิวน้องฟอร์ม
อ่า ครับ
ปะแป
นะครั้บ
ง
แล้วก็ คุณปะแป้ง
ปะแป้ง
แล้วก็อีกหลายศิลปินนะครับ ที่มาร่วมเล่นด้วยต้องบอกว่าสนุกแน่นอนแล้วก็โชว์ลิเกครั้งนี้ไม่เหมือนลิเกที่ที่เล่นอยู่ปัจจุบันเพราะว่าครั้งนี้
ใช่
ไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่นเลยต้องดูที่นี่ที่เดียว
ทำอะไรเราอะ
หนูอยากหนูอยากจะบอกทุกคนว่าลิเกออนไลน์ใน
ที่เดียวนะฮะ
ครับ
ครั้งนี้นะคะพวกเราเนี่ยซ้อมกันหนักมากนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ โอ้โห
การแสดงแต่ละคนนะคนไหนที่แบบ
ใช่
อย่างพี่จ่อยเนี่ยการแสดงเขาครั้งที่แล้วนะคะที่ลง YouTube ไปครั้งที่แล้วเนอะลิเกใน YouTube อะเนอะเป็นตอนๆอะ
จ๋า
พี่จ่อยยังไม่ได้พัฒนานะคะขนาดนี้เลยพี่จ่อยพัฒนาขึ้นเยอะมาก
ใช่
พี่จ่อยไม่ได้เป็นลิเกเหมือนซันกับหมิวไงคะก็
อ่าอันนี้ต้องยอมรับ
ใช่พี่จ่อยก็ค่อยๆฝึกฝนแบบแต่พี่จ่อยมีพื้นฐานการร้องลิเกอยู่แล้วแล้วพอ
โอ้โหเพราะมากนะลิเกโบราณนะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ใช่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ที่สุดคุณปะแป้งนี่
เซอร์ไพร ส์
อืม
ไม่เคยเล่นลิเกที่ไหนต้องบอกว่าเสียงไม่แพ้น้องหมิวเลยการเล่นลิเกครั้งนี้นะฮะ
ใช่
จะเป็นตัวอะไรต้องดูฮะแต่ต้องบอกว่าสู่ขี้แน่นอน
สูสี
สูสี
เออ เฮ้ยเป็นไรเป็นไรตื่นดิตื่นดิตื่นสิ
ตามไม่ทัน
อยากให้คน
ไม่งั้นมุกมัน
เลย
อยากให้ทุกคนได้ติดตามนะคะเพราะว่า
แป๊กไง
คุ้มค่ามากๆกับบัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะครั้งนี้คือดูสดๆนะคะเรา
ไม่มีย้อนหลังแล้ว
เราไม่มีย้อนหลังแล้วเราก็ไม่มีลง YouTube เลยนะคะ
บางคนถามว่าโอนได้ที่ไหนบัญชีไหนฟังผมชัดๆนะครับ โอนที่เลข
คุยกับเขาสิคุยกับเขาอย่าไปมองข้างล่างสิ
เออโอเคโอเค โอนที่เลขบัญชีนะแม่แม่จ๋า
มองกล้องสิเนี่ย
โอนที่เลขบัญชีแม่แม่แม่ทุกคนหรือว่าบ้านบ้านน้องฟอร์มบ้านน้องหมิวหรือว่าทุกคนของยุ้งข้าวนะฟังผมชัดๆนะครับ
อ่า อืม อ่าอ่าอ่านก็ได้อ่ะพี่สงสาร
ศูนย์อ่ะฟังนะครับ
อ่าฟังฟัง
ศูนย์สองเจ็ด
อืม
หนึ่งเจ็ดศูนย์หกสี่เจ็ดสองย้ำอีกครั้งนะครับ
นี่มีย้ำด้วย
ศูนย์สองเจ็ด
ไม่โอนไม่ได้แล้ว
หนึ่งเจ็ดศูนย์หกสี่เจ็ดสองบริษัทไทย อ่ะคือคือ
<laughs> กสิกร
นะ
อ่าอ่ากสิกรคือใช่แล้วก็โอนมานะครับเพียงแค่
บอกเขาด้วยบริษัท
ไทยบรอดคาสติ้งจำกัดธนาคารกสิกรไทย
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท แบ่งแบ่งกันพูด
เอาไปไหน
นะคะ
อ่า
พูดอ่า
เวลาทุกคนครับผมทุกคนบอกโอนแล้วแล้วไงต่อทุกคนโอนแล้วนะครับส่งสลิปที่ยุ้งข้าวเลยเราจะมีแอดมินแบบส่งไอ้นี่ให้ลิงก์แต่ตอนนี้เห็นว่าเรา
ตอนนี้มีมีปัญหาเยอะมากเรื่องแม่ๆเนี่ยบางคนไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อแต่ที่เนี้ยเราหาข้อแก้ไขได้แล้ว
ยังไงซิ
ทางยุ้งข้าวเราก็จะพวกเราเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยจะสร้างใช่สร้างกลุ่มนะครับแล้วก็จะ
พวกเราจะช่วยขายด้วยนะคะ ทักทักหาศิลปินที่ท่านรั่กได้เลยนะคะ
ใช เป็นกลุ่มเลย
รักศิลปินคนไหนเอ้ยแม่อยากดูแม่แม่ทำไม่เป็นทักหาเลยนะคะเดี๋ยว
อ่า
ครับ
เดี๋ยวทางพวกเราเนี่ยจะช่วยช่วยทำให้นะคะ
ใช่ครับ
ง่ายๆเพียงแม่โอนเงินปุ๊บเดี๋ยวพวกหนูส่งลิงก์ที่
เงินมาลิงก์ไปเอางี้ดี
พ่อกับแม่ ใช่
อ่า
กว่า
เงินมาลิงก์ไปนะคะ
พอเห็นสลิปปุ๊บส่งปั๊บ
แล้วก็จะแฮชแท็กด้วยแม่แม่โอนไว
อ่าแล้วก็นี่มาทักที่ศิลปินได้ถ้าคุณแม่ท่านใดไม่สะดวกที่จะส่งมาที่ยังยุ้งข้าวเรคคอร์ดโดยตรงส่งที่ศิลปินกันเองก็ได้นะฮะ
อืม อืม
อะไรนะ
เอาเงียบกันทำไมอ่ะ
พาน้องไปเล่นลิเกบ้างจ้าเรามาอ่านคอมเมนต์พี่ๆกันดีกว่า
อ่า
ครับ
คอมเมนต์มาได้เลยนะคะใครไม่เข้าใจอะไรถามได้เลย
ซื้อเรียบร้อยแล้วงานนี้ไม่พลาดแน่นอน
ขอบคุณมากค่ะพี่ใหม
พี่ให่ม่เนาะ
ซื้อแล้วเนาะ เนาะหาน้องไปเล่นลิเกบ้างจ้าพี่หมิวพี่หาได้ไงไม่ใช่คณะพี่เนาะคณะน้องซัน
อืม
ได้มาเลยฮะ
พี่ๆน่ารักจังเลยค่ะติดตามผลงานค่ะขอบคุณครับ
อันนี้ใช่น้องฟองไหมเอ่ยน้องน้องฟองปะ
ใช่ ใช่เป็น
ที่เราเจอร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่น้องฟองร้านก๋วยเตี๋ยวลูกปลาเล็ก
เออน้องฟองน้องฟองร้านก๋วยเตี๋ยว อ๋อตาใหญ่ตาใหญ่คุ้นเคยกันดียังไงก็อย่าลืมซื้อบัตรนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะ
ตาใหญ่ตาใหญ่แฟนเขา ใช่ คุ้มมากเพราะว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราจะได้ดูแบบเวทีแสงสีเสียงที่มันแบบเต็มจัดเต็มจริงๆไม่มีย้อนหลังแล้ว
ใช่แต่สำคัญที่สุดอะคือไม่มีย้อนหลังแล้วไง คือทุกคนไปรอดูย้อนหลังไม่มีแล้วกรุณานะคุณแม่ช่วยๆกันหน่อย
เอาเอาง่ายๆนะคะ เวทีที่เราถ่ายทำเนอะที่เราไลฟ์สดเนอะคืออลังการมากที่เราไปซ้อม
อ่ะ
มาก
กัน คือแบบทุกคนเคยเห็นลิเกมหกรรมไหมคะแบบ แบบม่านแดง
อ่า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 เป็นแบบนั้นเลย
คือเป็นแบบนั้นเลยแล้วยิ่งกว่านั้นคือเราเราถ่ายทำแบบอุ้ยคือทุกคนได้เห็นมุมมองของศิลปินได้ดูหน้าชัดๆแน่นอนได้
อ่า
ใช่
เห็นทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะ
ใช่
ถูกป่ะ
คะได้เห็นทุกมุมเลย
เห็น เห็นยันรูขุมขน
โอ้
แล้วเราทุ่มทุนสร้างมากลิเกเรื่องนี้เป็นลิเกออนไลน์เนี่ยเราจัดฉากอะ
โอ้โห
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณแปดสิบหกกว่าล้าน
โอ้โหคือค่าลิเกโดยตรงเลย
เพื่อที่จะให้แม่ๆได้ดู
นะค่าลิเกโดยตรงเลย
โดยตรง
ถามหน่อยจ้าเฟซเดียวสามารถซื้อซ้ำได้ไหมได้ค่ะแม่แต่ว่ามันก็อยู่ในเครื่องอะเนาะแต่แม่ต้อง
นะ
ซื้อซ้ำซื้ออ๋อถ้าอยากจะซื้อแบบอยากแบบช่วยๆแบบให้กำลังใจศิลปินก็ซื้อได้หลายบัตรได้แล้วเราก็
ทำไงดีอะซื้อซ้ำ ซื้อได้ค่ะ
ให้กับคนที่เรารักดูเป็นเพื่อนเราก็ได้
ใช่แล้วที่สำคัญนะคะการไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะถ้าเกิดแม่ๆนะคะสนใจที่อยากจะให้รางวัลศิลปินท่านใดนะคะที่ยุ้งข้าวไม่มีหัก
อ้าว
โอ้ย
เปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะสามารถให้
แจ๋ว
ในบัญชีของศิลปินโดยตรงได้เลย
คุณพ่อใช่ คุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณปู่คุณตาคุณยายนี่สำคัญที่สุดเลยฮะ
ใช่
ชอบใครรักใครนะครับอยากให้เป็นค่าขนมหรือว่าอุ้ยเล่นดีอยากตบรางวัลอย่างเงี้ยถึงไม่มาคล้องครับคุณคุณพ่อคุณแม่
อ่า อืม
ใช่บางที
โอนได้ทางบัญชีเลยโดยตรงค่ายไม่มีหักนะ
คนได้
ช่วงโควิดเนอะ
ศิลปินศิลปิน
ใช่
เราก็มีมาลัยออนไลน์ให้กับศิลปิน
มีออนไลน์ด้วย
ใช
ทุกทุกท่านที่ท่านชอบด้วยนะคะสามารถให้โดยตรงได้เลยนะคะ
่
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวตอนที่เราไลฟ์สดเราจะมีบัญชีของศิลปินแต่ละคนนะคะแปะไว้ให้นะคะและที่สำคัญเนี่ยก่อนที่จะจะเข้าไปดูพวกเรา
อ่า อ่า
คือต้องซื้อบัตรก่อนนะคะ <laughs> ยังไงก็
ครับ
เดี๋ยวทุกท่านไม่รู้จะแบบว่าเฮ้ยน่าจะมีไลฟ์สดโดยไม่ได้เก็บเงินอะไรเงี้ยบางคนก็เข้าใจผิดเหมือนกันนะ
ไม่อ่าใช่หลายคนเข้าใจผิดแล้วอาจจะพลาดโอกาสดีๆไป
ใครที่เข้ามานะครับผมฝากเอ่อแชร์ไปที่เพจน้อง TikTok ทุกคนด้วยให้ให้ให้รู้ถึงกันนะครับคือจริงๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นแค่ว่าเป็นแฟนคลับของยุ้งข้าวนะครับน้องๆทั้ง TikTok ก็ได้นะ
อ่า
ดูลิเกได้เหมือนกันนะฮะ
ดูได้ดูได้
แต่น้องๆจะร้องว่าเดี๋ยวพี่ต้องตัดคลิปลงไม่มีพี่ยงตัดไม่ได้แน่
อืม นี่ตัดไม่ได้แน่นอน
ตัดไม่ได้แน่นอนแต่อาจจะเป็นคลิปเราปกติเราถ่ายปกติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นคลิปลิเกเนี่ยขอตังค์คุณแม่ก็ได้
อ่าใช่ มันจะได้อรรถอรรถรสไม่เหมือนกันนะจริงๆอยากให้ดูมากกว่า
ดู อ่า ใช่
อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะแม่แม่คนไหนซื้อบัตรไม่เป็นสอบถามแม่แม่ที่เคยซื้อไปก็ได้นะว่าเฮ้ยแม่บัตรซื้อยังไงหรือว่าทักหาศิลปินโดยตรงได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ทักหาได้ทุกคน
เรายินดีแนะนำนะถ้าเกิดโอกาสแบบนี้มาไม่มาไม่ได้บ่อยนะคะ
อ่า
ใช่
จริงๆเราอยากให้ยอด
ครับ
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆประมาณนี้
ขาย บ่อยๆเอาดีให้มันตรง
แล้วน้ำพริกน้ำพริกนี่ยังไง
แอมแซม ไม่เกี่ยวกับน้ำพริกลิเกก่อน
อ๋อไม่เกี่ยวน้ำพริกเอาลิเกก่อนนะ
แชร์
นะ
แต่รัวๆขอบคุณน้องซันด้วยนะครับ
รัวๆแชร์ไปเยอะๆเลยนะคะ
ไปบุกบ้านน้องหมิวอีกไหมชุดนอนเอาไหมไปไหม
พอพอ
ไปไหม
เออ
นะ
ถามได้นะคะไม่เข้าใจอะไรคือแม่แม่ถามได้เลยนะคะเราจะแนะนำให้นะคะ
ครับ คือต้องย้ำว่าการลิเกครั้งเนี้ยทุกคนจะคิดว่า คงเป็นเหมือนรูปแบบที่เล่นครั้งก่อนหรือเปล่าที่ลง
อ่า
YouTube ไปเรื่องไอ้ง่อยอะไรเงี้ยผมต้องบอกว่า ทุกคนคาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
ใช่
เขาเรียกเข็มขัดสั้นเลย
ไม่ใช
คนละอย่างฮะ
อ๋
่
แหมคุณก็ตบมุกเยอะๆเลยคุณฟอร์มคือจริงๆแล้วต้องบอกว่า
อ
เป็นลิเกที่หาดูยาก
ใช่
บางบางท่านแบบอุ้ยอยากดูมากเลยอยากดูอยากดูอยากดูผมบอกซื้อครับเดี๋ยวดูย้อนหลังเนี่ยคนจะคิดอย่างนี้ว่าเรายังไงต้องตัดแต่ย้ำอีกทีครับเราไม่มี
ใช่
ไม่มีย้อนหลังนะคะ
ตัดใช่อันนี้ต้อง
ไม่มี
ไม่มีไม่มีให้
ย้ำเลย
ใช่
ดูแล้วจริงๆค่ะถ้าใครที่ซื้อบัตรเท่านั้นถึงจะได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าเกิดใคร ใครไม่ได้ซื้อบัตรนี้อดดูจริงๆนะคะไม่มีคลิปไว้ย้อน
ใช่ฮะ
อืม
หลังไม่มีให้ทุกท่านได้ดูแล้วนะคะอยากให้ทุกคนดูจริงๆ
ไม่มี ไม่มีเบื้องหลังด้วย
และต้องบอกว่าถ้ากระแสดีตอบรับมาอาจจะมีภาคสองด้วยใครจะใครใครใครจะรู้
ใช่อาจจะมีภาคสอง ใครจะรู้
นะฮะ
ถ้าผลตอบรับดีเราจะมีภาคสองด้วยนะคะยังไงก็ฝากแม่ๆสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะพวกเราจะได้มีผลงานออกมาให้แม่ๆรับชมอีกนะคะ
ใช่ครับ
อาจจะแบบงานจ้างหาลิเกแบบยุ้งข้าวโอ้โหนี่อาจจะเป็นไปได้นะพอ
อ่า ยก
อืม
ยกยกทั้ง
ดูแล้ว
อ่า ศิลปินทุกคนที่ได้ร่วมถ่ายกันเนี่ย
กองทัพไปเลยอ่าใช่ใช่ใช่
ในครั้งนี้ไปเลย ถ้าเกิดกระแสดีรับรองเรามีภาคเสียงแน่นอน
ใช่ภาคต่อไป
ภาคต่อไป
ภาคสองไม่พูดอ่ะ
อ๋อโอเค
เนี่ย เวลาคุณเล่นเราก็ไม่ช่วยกันอะไรเงี้ย เบื่อด้วยเล่นคนเดียวอ่ะ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
แม่โอนไวแต่ทำเองไม่เป็นให้น้องโอนให้ค่ะ ดีมากครับคุณแม่ ทำไม่เป็นเราก็ปรึกษาลูกๆได้
นะครับ ยังไงก็ช่วยช่วยพวกเราคุยนะครับเพราะว่าหมดสลิปพูดแล้ว
หมดสคริปต์
ครับ
สลิปเฉย
ไวไวไว
สคริปต์ นะคะลิเกออนไลน์ในครั้งนี้นะคะเราก็เหลือเวลาอีกกี่วันเนาะเราจะเริ่มไลฟ์วันที่ยี่สิบแปดนี้นะคะเวลากี่โมงคะ
เวลาการแสดงอยู่อ่า
สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
สี่
คุณ
ครับ
โมงเย็นเท่านั้นนะคะสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะเวลาขายบัตรจะสิ้นสุดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
แม่
ใช่ครับ
ไม่จำกัดเวลานะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยซื้อบัตรได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะขอให้ซื้อนะคะเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายนะ
อ่า
หรือไม่ก็รีบซื้อตั้งแต่วันนี้เลย
ใคร ครับ แล้วก็แม่ๆท่านไหนนะครับ ที่โอนตังมาเพื่อที่จะจะซื้อบัตรเนี่ย ขอความรบกวนนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วย ส่งมาทาง inbox Facebook ของยุ้งข้าวเรคคอร์ด
ไม่ซื้อก็บ้าแล้วอ่ะคิดดูดิ
ใช่ เราทำขนาดนี้เนาะ เมื่อยไหมเราถามจริง
คือ เวลาอีกอีกนาทีเอง
เวลาในการแสดงกี่ชั่วโมงคะ
ครับกี่ชั่วโมงครับ
กี่ชั่วโมงคะ
สี่ชั่วโมงไหม
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งนะฮะ
อ๋อสิ
ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ ชั่วโมงครึ่งเราจะ
ถ้าสี่ชั่วโมงนี่แย่เลย
แย่เลย ดูกันตาเปียกตาแฉะเลย
ไหนแม่แม่คนไหนซื้อบัตรแล้วมั่ง
ดูลิเก
ครับ
คะ มีใครซื้อบัตรแล้วมั่ง
คนไหนซื้อบัตรแล้ว คอมเมนต์หน่อยครับ
คอมเมนต์ให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ย อันนี้เสียงสองปะ
คอมเมนต์ให้คะ
เสียงสองปะเนี่ย
คือเสียงปกติค่ะปกติเป็นคนเสียงแบบนี้อยู่แล้วต้องขออภัย
หุย
เออ
นะคะไม่คนเสียงงุ้งงิ้งงุ้
นี่น้องเอ๋ยเข้าสิง
งงิ้ง
แสดงว่าอันนี้เสียงสอง
เอ๋ยเข้าสิง
ถามจริงเนี่ยเสียงสองเนี่ย
เสียงมีสิบเสียงอะค่ะเอาเสียงไหนใช่ค่ะ
มีสิบเสียงเลยเหรอ ไม่เอาเอาเสียงแรกก่อน
เอ้ยมีอะไรบ้างวะเนี่ย
อ๋อ อันนี้เสียงเสียงแบบห้าวๆผู้ชาย
อ่าอ่าอ่า
ถ้าแบบอ้อนๆมีไหมอ้อนๆให้ซื้ออ่ะ
แม่แม่ค่ะช่วยซื้อบัตรหน่อยได้ไหมคะ
อือหือ โอ้
ตอนนี้ยอดขายยังน้อยอยู่เลยถ้าแม่แม่ซื้อบัตรพวกหนูจะได้มีผลงานมาให้แม่แม่
ย ไปนอนไหม เฮ้ยน่ารักนะพูดถึงน่ารักนะ เมื่อกี้ฟังแล้วเกือบควักกระเป๋าแล้วอ่ะ
เฮ้ โอ้ยเอาละ
โอ้ควักเงิน
ควักอ่ะ
ควักติ๊บ
เออ ควัก เออครับ มาเร็วเหลือเกิน
ไม่รอเลยเชียว
ซื้อแล้วอ่ามีคนบอกพี่จุ๋มซื้อแล้วตบมือ
ก็บอกควักกระเป๋า ทำไหม อ่า ไง
เรามีกลุ่มสำหรับคนซื้อบัตรนะครับซื้อบัตรไม่ได้
ซื้อแล้วจ้าซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
ไม่ได้ไลฟ์
น
อู้ดีใจมาก
ทักเลย
ี่
ครับ
มีคนซื้อแล้วด้วยเป็น เออ
แม่แมวซื้อหลายวันแล้วจ้า
พูดพูดแค่ประโยคสั้นๆน่ะดูคนซื้อดิเนี่ย
อืมแล้ว
กี่ใบโอ้โหเกือบสิบใบอ่ะ
ใครที่ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะรีบซื้อตั้งแต่วัน
พูดนิดเดียวเอง
เขาซื้อไว้ก่อนแล้วเปล่า
นี้ได้เลยนะคะ
อ้าวลองไหมลองไหม อ๋อแบบอ่ะอันนี้อ้อนไปแล้วอันนี้อ้อนไปแล้วเราแบบ
ไม่เอาดีกว่า
กวนๆแบบในในเนื้อเรื่องไอ้นั่นน่ะเถิดเทิง
อ่าได้นั้นนี่ออนๆแล้วเดี๋ยวผมกวนเดี๋ยวพี่ฟอร์มร้องลิเกด้นสด
อืมไม่ใช่ไม่เอาอย่ามาฆ่ากันสิ
<laughs> มา เดี๋ยวเราออนๆได้ปะเดี๋ยว
อันนี้อ้อนอันนี้เป็นกวนๆ
ได้ เฮ้ย
โอ้โหไม่มีใครซื้อหรอก
เฮ้ยดูดิดูก่อนดูก่อนดูยอดก่อนดิ
อย่าเฮ้ยดิอ๋อดูก่อนนะโอเคเรียกด่วนตัดสินใจไปเอง
เฮ้ยแม่จ๋าพ่อ คือ ยอดอยากได้อะคือซื้อให้ผมไม่ได้หรอร้อยเก้าเก้าเอง คือจริงๆแล้วแม่แม่พี่ๆทุกคนครับไม่สบายใจก็คุยผมได้ทักมาผมซื้อให้ก็ได้คือมันต้องให้มาอ้อนมาไลฟ์แบบนี้มันนานนะแม่ มันมันเมื่อยการที่มานั่งพูดแบบนี้ซื้อหน่อยได้ปะล่ะแม่ ซื้อให้ผมหน่อยนะ
ขึ้นให้ด้วยเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ด้วย
ร้อยร้อยเก้าเก้าบาทร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครซื้อแล้ว พิมพ์หน่อยได้ปะ ได้ไหมแม่ได้ไหมคำเดียวว่าคุณคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมจริงๆสบายสบาย
ช่วงระบายความในใจ โอเค
ตามสบายเรานะคุณแม่ช่วยซื้อหน่อยนะเออไม่ซื้อใครจะซื้อไม่ซื้อใครจะซื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
นะช่วยซื้อหน่อยนะครับคุณพ่อแม่
พอพอ พอพอเดี๋ยวพอยอดขายต่ำลงแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
รอโอนมาลัยให้น้องหมิวนี่ไง
โอ
ปับมือ้
เรา
เป็นไง
เราพูดแป๊บเดียวอ่ะคนจะโอนมาลัยมาให้อ่ะ
เป็นไง นี่มีคนบอก อะไรนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอตังยอดซื้อก่อนละกัน
อ๋อ
ฮ่าฮ่าน้องยอดนี่แป๊บนิดเดียว
อ่าอ่าน้องก๊อตบ้างค่ะน้องก๊อต
น้องก๊อตน้องก๊อตไอ้ก๊อตขายดิ มึงจะทำแบบสำออยก๊อต
จากประสบการณ์ที่ผมเรียนบัญชีมาหลายปีเนี่ย
โอ้โหมันจริง
ครับ
ก็คิดว่า
ยอดขายเป็นไงคะ
การที่แม่ๆจะได้ซื้อบัตรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพื่อมาดูพวกเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันคุ้มนะครับ ก็คิดว่ามัน มันหาโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้บ่อยๆครับ
ก๊อตมึงน่าไปอยู่กับเอ๋ยมึงง่วงกันมั้ยเนี่ยง่วงด้วยกันไหมเนี่ย
เป็นคนเรียบร้อยไง
อ๋อ
ซื้อเลยนะคะบัตรแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนูไม่อยากจะพูดเยอะนะคะมันแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มค่ามากๆเลยค่ะกับที่ได้ดูการแสดงของพวกเราทั้งสามคนนะคะไม่อยากจะพูดเลยค่ะโอ้
ใช่
อ๋อ
เจ็บปวดมาก
มัน
จังสี่บ่ไอ้นี่มัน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 บ่ใช่
ไม่ต้องพูด
มันบ่ใช่ดอก
อันนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงนะคะหนูแสดงเฉยๆ
น้องยอดเต้นให้แม่แม่ชมหน่อยนี่
นี่นี่นี่เขาบอกว่ารอโอนมาลัยให้น้องฟอร์มค่ะประมือ
อื ม
ไปสองคนละคงจะมีน้องซันบ้างแหละน้องซันเนี่ย
นี่ไง อ่านี่เขาบอกเต้นก่อนเนี่ยจะให้
จะให้น้องถ้าเต้นให้น้องซันจริงมั้ยเนี่ย
เอาจริงก่อนเดี๋ยวเขาบอกอยู่เป็นพยาน
ได้เราดูใน TikTok ครับได้ได้เดี๋ยววันนี้ผมลง
อ้าว
อ้าว
TikTok
เขาจะดูตอนนี้
ได้คนได้ไปติดตามบ้างไง
เออ เผื่อเต้นแล้วคนซื้ออ่ะเอาคนซื้อบัตรอะทำไงเราไม่ทำเพื่อเพื่อยุงข้าวของเรา นี่ถ้าเกิดเขาบอกพี่เต้นพี่ก็เต้นแต่นี่เขาบอกซันไง
อ่ะคนพิมพ์หน่อยว่าเต้นคู่ผมได้ปะล่ะ
ใคร
เดี๋ยวผมเต้นเลย
อ๋อต้องเต้นคู่
เต้นคู่
ต้องลากมาด้วยแหละ
อ่ะมา
ขอโอนโอ้ยขอบคุณครับ
อยากให้ซื้อบัตรกันหน่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไลฟ์เอ้ยอันนี้ร้องสดเลย
หากซื้อแล้วก็คงจะดีใจนัก
ดีดคอร์ดไหนวะเนี่ย
ก็คงจะรู้ว่าแม่อยากดู
อื
อยากดูลูกเล่นลิเก
ม เออ
เราเราเราตีคอร์ดมาเดี๋ยวโดนให้
ให้พี่ตีคอร์ด
ได้เดี๋ยวแต่งให้
เออลองเอาเป็น
เดี๋ยวจะแบบร้องเป็นเพลงอ่อนๆแต่ผิดพลาดไงขอประทานอภัยนะครับเพราะว่ามันคิดสดไง โอ้แม่ครับ โอ้แม่ครับ ช่วยซื้อหน่อย โอ้โอ้
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อหน่อยได้ไหม
เออ
ซื้อหน่อยได้ไหม
ซื้อเลย
ซื้อหน่อยได้ไหม
ร้อยเก้าเก้าเฮ้ย
อ่ะ หากแม่อยากซื้อ
อะไรจะแรปแล้วไม่บอกกันก่อนล่ะ
โย่
อ่ะอ่ะนั่นนั่นไม่ต้องแรป
ไม่ต้องแรป
ซื้อหน่อยได้ไหม พี่ครับพี่ครับ ซื้อหน่อยได้ไหม แม่จ๋าแม่จ๋า ซื้อหน่อยได้ไหม พ่อครับปู่ครับ ซื้อซื้อหน่อยนะ
เพลงง่ายนะมีแต่ซื้อๆอย่างเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากเล่นให้ดู
เฮ้ยเฮ้ย
เย้
ก็คงชมตรู
เฮ้ยเฮ้ย
อยากให้แม่ดู
แซงแซงไปดิแซง
ก็คงชมตรู
แซงไปดิ
อย่าพึ่ง
ลอง
ร้อย
อย่าพึ่งอย่า
ดูกัน
เก้าเก้า
พึ่งอย่าพึ่ง
ได้
พี่หมิวอ่านไอดีน้องหน่อยคิด้ถึงไม่อ่านไม่ซื้อบัตรนะโอเคน้องหลินซื้อเลยค่ะซื้อเลย
ลองดูกันได
เห็นแวบๆอะไรแวบๆ
โอ้น้องลินน่ะ
ซื้อบัตรได้ไหมย่ออ้าวไม่ดีนะ มันมันฟาว
พี่ฟอร์มจับกีตาร์หล่อมากขอบคุณครับ
อ๋อ
อ่ะแค่เนี้ย
ขอได้พูดหน่อย อยากบอกกับน้อง ว่าพี่รออยู่ ก็
เดี๋ยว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 
แม่วันบอกว่าพูดดีกว่า
พูดเอาดีกว่า
ง่ายดี
นะ
คุณแอนเหรอ
ซันง่ายดี
เหรอ อยากร้องเพลงอ่ะมันยังไม่จบเลย
เอ้ ยังไม่จบเหรอ
เออ
มันจะมีต้องมีพีคแน่เลย
มีมีพลิกอยู่แล้วล่ะ
อ่ะสามสี่
อยากให้คุณซื้อซื้อบัตรให้หน่อย ไปดูกันหน่อย มันคงได้ดี ไปดูอีกครั้งคงได้สักที วันนี้คงดี ถ้าแม่ซื้อบัตรบัตรบัตรซื้อบัตรแล้วดีอ่ะ โอ้แม่ชมตรู
ร้องเสร็จแล้วปลุกเลยนะ
เข้าไปแล้วดู โอสรพิษนะ โอสรพิษนะ โอสรพิษ โอสรพิ
ใครคือสรพิษก่อนใครคือสร
ษ
ไม่
พิษ
พี่ยังไม่เคืองเองนะเว้ยซัน
เออ
พี่แบบ พี่เคืองตัวเองว่าทำไมพี่ต้องเล่นให้เองร้องด้วย
อ๋อเหรอ บัตรราคาร้อยเก้าเก้า
อะไรเนี่ยก็พูดเอาสิ
อ๋อ บัตรราคาร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับที่วันนี้นอกจากที่เราจะมาขายบัตรเราก็มอบความสุขด้วยนะฮะแต่วันนี้
เออ
ต้องบอกว่าชื่นอกชื่นใจมากที่ยังมีท่านผู้ชมที่ว่า ยังสนใจแล้วก็ยังติดตามกับการลิเกออนไลน์อยู่นะครับแค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วสิ่งที่เราทำไปก็คืออยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยากให้ทุกคนมีการหลากหลายอาจจะไม่มีเฉพาะลิเกครับอาจจะมีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ได้ทางยุงยุงยุ้งข้าวเรคคอร์ด YouTube ตอนนี้เราก็มีทั้ง YouTube ยุ้งข้าวฝาเพลินด้วยนะ
เฮ้ย
ใช่ไหมล่าสุดคือไปบ้านพี่จ่อยมา
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ใหม่ด้วย
ใหม่
พิธีกรรูปร่างหล่อสองคนครับ
ใช่ครับ
น้องฟอร์มน้องซัน
อืม
ก็คือเขาเขาพูดเก่งนะพูดเก่งดี
ไม่มึงอะพูดเก่งมากเลยกูไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อ อ่ะสักหน่อยน้องฟอร์มฝากสักหน่อย
สักหน่อย ก็ฝากด้วยนะครับลิเกยุ้งข้าวเป็น ผมว่าเราเก้าเก้ามันมันได้มากได้ได้อะไรมากกว่าที่เราจะ ที่เราจะ เสียดายตังค์อ่ะ
ดีกว่าที่ไปเชียงใหม่อ่ะ
ดี
ที่ไปซื้อของคือเราคิดว่าเรามาซื้อเนี่ยได้เยอะเลย
ใช่ อ่ะลิเกยุ้งข้าวเนี่ย คืออยากถ้าแม่แม่ได้ซื้อบัตรแล้วเข้ามาดูเนี่ยเราจะได้เห็นทั้งแบบ คืออย่างที่บอกอ่ะเวทีแสงสีเสียงนี่คือเราลงทุนขนาดแบบเช่าสตูดิโออ่ะสตูใหญ่เพื่อที่จะมาทำฉากเซตฉากทุกอย่างแสงสีเสียงจัดเต็มเพื่อที่จะนะให้แม่
ถ่ายกล้องแบบ เราไม่
มีเอฟ
แม่ได้
ได้
เฟกต์ด้วย
อืม
มีเอฟเฟกต์ด้วย
การการไลฟ์สดครั้งนี้เราไม่ได้ใช้โทรศัพท์ไลฟ์สดธรรมดานะคะ
อืม
ทุก
คือ อะไรคะ
ทุกคนบอกว่าทำไมถึงแบบพูดได้ก็เพราะว่าเราซ้อมทุกวันไงแต่ว่าถึงวันที่ยี่สิบแปดเราแสดงจริงจะดีแค่ไหนต้องดูฮะ
ใช่
อืม
ขนาดซ้อมทุกคนจะเห็นแล้วตรงนี้ผมแตกเลยอะ อันนั้นคือเราเราซ้อมมันตลอดเพราะว่าเราลงทุนว่าเราอยากให้ดีที่สุดวันที่ยี่สิบแปดนี้ก็รอชมสดๆพร้อมกัน
ใช่ แค่ซ้อม ใช่
ถ้าผิดพลาดเราขอทานภัยด้วยครับ
ถ้าขออภัยมันอาจจะไม่ได้แบบ smooth มากร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเป็นการไลฟ์สด
เราเราอย่าลืมก่อนนะ อย่าลืมก่อนนะ
ใช่ผมจะไม่ลืมก่อน อะไรเนี่ย อ๋อในไลฟ์สดใช่ไหม
อย่าเข้าบ้านไม่ได้
อ่า หุย <laughs> ปวดหัวแก ใช้สมองเยอะแต่ดีอย่างนะอยู่กับน้องซันเนี่ย
อย่างไรจ๊ะ
เหมือนแบบเราได้ใช้ทำงานสมองส่วนลึกๆฝากหน่อยนะให้หมิวดีกว่าผมฝากไปแล้ว
อ่ะสิ้นสุดแล้วน้องฟอร์มฝากหน่อยฝากหน่อยครับ เข้าหน่อย อ่ะมีฝากหน่อยสุดท้ายละ
ฝาก ฝากอะไร
ฝากนี่ไงซื้อบัตรซื้อบัตรลิเก
<laughs> อ๋อ ครั้งการการที่เราทำลิเกออนไลน์ครั้งนี้นะคะ พวกเราก็ตั้งใจมากๆนะคะ ทุกทุกๆการสนับสนุนของแม่ๆนะคะ ก็คือโอกาสของพวกเรานะคะ
ใช
พวกเราก็อยากให้แม่ๆช่วยสนับสนุนพวกเราแบบนี้ตลอดไปนะคะ
่
เออสนใจซื้อบัตรก็ทักที่เพจยุ้งข้าวได้นะคะ
ครับ
ในเลขที่บัญชีที่ เพจยุ้งข้าวปักหมุดอยู่เลยนะคะ จะมีการบอกว่าเออต้องซื้อยังไง
อืม
หลักฐานต้องส่งยังไงนะคะ แม่ๆก็สนใจก็ทักพี่ๆแอดมินยุ้งข้าวได้เลย หรือถ้าไม่
เนี่ย
หรือถ้าไม่เข้าใจก็ทักพวกเราได้เลยนะคะทั้งสามคนนะคะ
ได้หมดทุกคนเลยครับ
เดี๋ยวพวกเราจะคอยตอบแม่ๆทุกคนเองนะคะ
ใช่
วันนี้นะคะพวกเราก็ขอให้แม่ๆนะคะ มีความสุขนะคะ กับทุกๆวันนะคะ
ใช่ครับ
รอวันที่เรา ไลฟ์สดลิเกนะคะ
อ่า
ทุกคนจะมีความสุขยิ่งขึ้นค่ะ
นุภาวันนะสุขะพละ
มาร่วมสนุกอ่า
ส
เธอ
สุกีสุขังสุขาลัง
าธุ
ไว้
สุขาลูครับ
ครับดูแลสุขภาพครับแม่แล้วเจอกันไลฟ์สดวันที่แปดบอกต่อด้วยนะครับว่าเรายังขายอยู่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทฝากด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า
ขายทุกวันไม่มีวันสิ้นสุดค่ะเอ้ยสิ้นสุดวันที่ยี่สิบเจ็ด
หยุด ขายทุกวันหยุดแค่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดแล้ว
ค่ะ
ครับผม
เราก็จะมาสนุกด้วยกันพร้อมกัน
อ่าขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แม่แม่บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่